อาหารว่างอีกแล้วแต่ทุกคนในนี้เขาเรียกว่า เมี่ยงคำนะคะทุกคน กินเมี่ยงคำน้ำกันเด็ดค่ะเด็ดค่ะ กิน เมี่ยงคำกันนะคะทุกคน ใส่มะนาว ใส่มะพริก ใส่มะถั่วนะคะ ใส่มะขิง ใส่หอมแดง ใส่น้ำจิ้มค่ะ ห่อค่ะทุกคน นี่เขาเรียกเมี่ยงคำนะคะ อืม มาจากทุกคน ใส่มะพร้าว ใส่กุ้ง ใส่มะนาว ใส่บักพริกค่ะทุกคน ใส่มะถั่ว ขิง หอมแดง น้ำ จวดๆค่ะแล้วก็ห่อนะคะทุกคน นี่เขาเรียกเมี่ยงคำนะคะ นี่ก็ใบ ใบอีเลิศ ใบชะพูค่ะ พับแบบนี้นะคะ มะพร้าวคั่วค่ะ หอมแดงค่ะ มะนาวหั่น พริก ถั่ว ขมิ้น ขิง น้ำจิ้มค่ะรสเด็ด ผักค่ะ แซ่บจนได้เรื่องมือพี่น้องเอ้ย ฝากกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องซ้อน้อยพาเพลินแฟมิลี่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ